สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กันอีกครั้ง วันนี้ขอทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2564 ของชาวราศีมีน การทำนายเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน เดือนเมษายนนี้นะคะ จะพูดถึงดาวประจำตัวของคุณก่อนเลย นั่นก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วนะคะ ย้ายจากราศีมังกรเข้าไปในราศีกุม และจะอยู่ในราศีกุมประมาณ 5-6 เดือน เรียกได้ว่าดาวประจำตัวของคุณได้ย้ายไปสู่เรือนวินาศ ซึ่งเป็นเรือนเบื้องหลังของราศีเกิดของคุณนั่นเอง ช่วงเวลาจากนี้ไปนะคะ จะเป็นช่วงเวลาค้นหาตัวเอง หรือตัวของคุณเองกำลังจะมุ่งมั่นเรียนรู้ศึกษาบางอย่าง ทำโปรเจกต์บางอย่างอยู่เงียบๆไม่บอกใครก็ได้ อีกความหมายของวินาศนะคะ ยังหมายถึงบางสิ่งบางอย่างมาถึงจุดที่สิ้นสุดแล้วนะคะ ในบางคนที่กำลังทำธุรกิจหรืองานที่เราทำสิ่งที่เรารับผิดชอบ มันไปต่อไม่ได้แล้ว เป็นช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจว่าจะยื้อต่อไปหรือเลิกทำเพื่อไปทำบางอย่างที่ดีกว่าแทน ดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วนะคะ ยังเป็นดาวการงานของคนราศีมีนด้วย ดังนั้นความหมายก็จะตีไปเรื่องของงาน ในบางคนจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา การงานของคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย การเดินทาง หรือจะได้ย้ายไปทำงานที่ไกลขึ้น มีการปรับผังองค์กรเปลี่ยนตำแหน่งเข้ามาในด้านดี พอพฤหัสไปอยู่วินาศ อะไรที่เกี่ยวกับงานออนไลน์งานไม่ออกหน้างานไม่แสดงตัว งานอยู่เบื้องหลังงานต่างประเทศ หรือการไปทำงานที่ห่างไกลกว่าเดิม จะเป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับคุณอย่างมาก แต่ในบางคนที่รับผลเสียกับดวงดาวก็จะกลายเป็นว่าจะมีความรู้สึกอึดอัดใจในตำแหน่งหน้าที่การงาน การที่ตัวของคุณถูกจำกัดอิสรภาพหรือถูกมองข้ามไป ทั้งๆที่คุณก็พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ตั้งแต่เมษายนไปจนถึงกันยายน ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีมีนคุณต้องสู้นะคะ ต้องอดทน ข้ามพ้นมันไปให้ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสที่โคจรไปอยู่ในภพเสีย ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะส่งผลร้ายถึง 100% นะคะ กับดวงชะตาของคุณ ยังมีดาวดวงอื่นๆที่ส่งผลดีกับชาวราศีมีนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะดาวใหญ่อีกดวงนั่นก็คือดาวเสาร์ ยังโคจรอยู่ในราศีมังกรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตรในภพลาภะ ดาวพฤหัสอาจจะเสียนะคะ แต่ดาวเสาร์เราดีทำให้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ดินรวมไปถึงโชคลาภที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่จะได้มากได้น้อยนะคะ ต้องไปดูพื้นดวงเดิมด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามก่อนถึงวันที่ 14 เมษายนในลัคนาเดือนเกิดของคุณยังมีดาวศุกร์ดาวพุธโคจรเป็นอสิทธิธาตุในเรือนธาตุน้ำ ดาวทั้งคู่ยังให้คุณกับดวงชะตาของคุณสูงมาก ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะเข้าภพเสีย แต่ดาวพุธดาวศุกร์เหมือนเข้ามาช่วยดึงเราขึ้นมา ทำให้ความรักการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ อยู่ในจุดที่ราบรื่น มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมจากเรื่องที่วิกฤต มีความโชคดีเกี่ยวกับการแข่งขัน ถ้ามีศัตรูคู่แข่งขันในช่วงนี้นะคะ คุณสามารถเอาชนะมันได้ เงินทองยังมีสภาพคล่องที่ดีหามาได้ แต่ต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ยังมีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่หลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะ 14 เมษายนไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อุปสรรคปัญหาศัตรูจะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน และยังได้ตำแหน่งมหาอุด เรียกได้ว่าดวงดาวมีพลังเข้มแข็ง ก็ต้องระวังนะคะ ชาวราศีมีนจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่กระทันหัน ให้ระวังฟืนไฟและความร้อนอาจเป็นโทษทำให้ทรัพย์สินเสียหายได้ ระวังเรื่องของไฟไหม้ อาจมีรายจ่ายก้อนโตเข้ามา อาจเป็นภาษีสังคมการเดินทางท่องเที่ยว และช่วงนี้หลังสงกรานต์ถ้าได้อะไรมาแบบง่ายๆ ก็มักจะมีปัญหาตามมาทีหลัง จะมีคนมาเบียดเบียนคุณ แต่ถ้าคุณได้เงินจากการต่อสู้แข่งขันการประกวดการประมูล หรือเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามาแล้วมีอุปสรรคให้ฝ่าฟันก่อนนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณ และถึงแม้ว่าดาวอริจะมีกำลังเข้มแข็งในเรือนการเงินของคุณ แต่โชคดีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินก็ย้ายราศีไปอยู่ในราศีมิถุนนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรสลับเรือนกับดาวพุธ ดังนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะก็จริงแต่ก็ยังหาเงินหมุนได้ มีปัญหาติดขัดยังไงคุณก็หาวิธีแก้ไขได้ และมีโชคดีเข้ามาเกี่ยวกับทรัพย์สิน การแปลงสินทรัพย์เป็นทุน การขายบ้านขายรถจะขายได้ในช่วงนี้นะคะ ในบางคนจะได้บ้านมาจะได้คนที่บ้านมาช่วยสนับสนุนทางการเงิน ดาวเสาร์ที่โคจรเป็นเกษตรนะคะ ก็ยังทำให้มีโชคดีเข้ามา มีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะแต่ก็เอาตัวรอดได้ ด้านความรักนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรทับตัว ดาวความรักก็โคจรทับตัว ทำให้ดวงดาวความรักอยู่ในจุดที่ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสจะได้พบรักกับคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อนสังคมจะทำให้เราได้รู้จักกัน หรือในบางคนก็อาจจะมีการพัฒนาจากเพื่อนมาเป็นคนรักก็ได้ ส่วนคนมีคู่บางคู่ก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ได้แต่งงาน หรือบางคู่ก็มีข่าวดีมีทายาทเข้ามา และในบางคนมีเกณฑ์ได้รับของขวัญจากคนรักหรือคู่ของคุณจะนำโชคลาภมาให้ แต่ในคู่ไหนมีปัญหาสะสมมานะคะ ยังไม่ได้เคลียร์กัน บรรยากาศความรักจะอึดอัดอาจทำให้ต้องแตกหักกันก็ได้ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เรื่องสุขภาพก็คือ ระวังความใจร้อนหงุดหงิดแบบไม่มีสาเหตุ ระวังการตัดสินใจผิดพลาดของตัวเอง ใครที่ต้องเดินทางไกล และ เรื่องของการต้องให้ระวังเรื่องของการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ